สวัสดีค่ะ เป็นรถสมบัติคาร์เซ็นเตอร์รถสวยคุณภาพดีราคาถูกต้องที่เรานะคะ วันนี้นะคะพลอยจะมาพามาดูสต็อกรถเก๋งของสาขาตะคร้ำเอนกันนะคะ เริ่มที่คันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะจะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะจะเป็นสีเทาสีเดิมมาจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ มาเริ่มดูที่กระจังหน้ากันนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ Toyota เป็นโครเมียมนะคะ สวยนะคะ ไฟนะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟ daylight นะคะ ค่ะมาดูตรงที่ ล้อกันบ้างนะคะ ล้อนะคะ ก็จะเป็นแม็กเดิมนะคะ แม็กเดิมมาจากโรงงานเลย แต่ยางนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ยางใหม่แกะกล่องเลยนะคะ มาดูตรงที่กระจก เลี้ยว กระจกมองข้างกันแล้วนะคะ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มาดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะ อันนี้นะภายในนะคะ คอนโซลก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัด ตัดกับเบาะสีครีมนะคะ ตัดสีครีมเบาะนะ จะเป็นเบาะหนัง สีครีมนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ ข้างในกว้างเรียบหรูดูดีมากกว้างนั่งสบายเลยนะคะ อันนี้นะจะเป็นปุ่ม push start ด้วยนะ ตรงนี้เลย แค่เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ก็สตาร์ทได้แล้วนะคะ อันนี้ก็ ปรับกระจกนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลย มาดูฝั่งคนนั่ง ท้ายกันบ้างนะคะ ฝั่งคนนั่งท้ายนะคะ กว้างนั่งสบายนะคะ ไม่แคบเลยนะคะ กว้างนั่งสบายมากๆเลย เบาะเป็นเบาะหนังดูแลรักษาง่ายเลย อันนี้นะค่ะว่าจะมีที่ล็อกกันเด็กเปิดประตูเองได้ด้วยนะคะ อันนี้จะมีนะคะ มีการล็อกเด็กด้วย ค่ะมาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ Corolla Altis นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องพันหกตัว G นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ สีเดิมสีเดิมมาจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ กระจกนะคะก็กระจกสมบูรณ์ทั้งสี่บานเลยนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะรถเดิมๆทั้งคันแน่นอนค่ะ ค่ะมาต่อที่คันนี้กันบ้างนะคะคันนี้นะคะจะเป็น Honda Jazz นะคะเครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ คันนี้นะคะ จะเป็นสีส้มสีเดิมมาจากโรงงานนะคะอันนี้จะเป็นสีเดิมนะคะไม่ได้ทำสีนะคะจะเป็นสีเดิมสีเดิมมาจากโรงงานเลยกระจังหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้า มีสัญลักษณ์ Honda นะคะอันนี้จะเป็นกระจังหน้า รังผึ้ง ค่ะกระจังหน้ารังผึ้งนะคะอันนี้ไฟนะคะจะเป็นไฟ daylight นะคะ ค่ะมาดูที่ตรงล้อกันบ้างนะคะล้อนะคะก็จะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่แกะกล่องทั้งสี่เส้นเลยนะคะ อันนี้จะมีไฟเลี้ยวให้ตรงนี้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะฝาครอบก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาดูภายในกันบ้างค่ะ นี่นะคะภายในนะคะก็จะเป็นคอนโซลสีดำ สีเดียวกับเบาะเลยนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะสีดำตัดกับสีน้ำเงินนะคะเบาะจะเป็นเบาะผ้า เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียง ตรงที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะสามารถปรับตรงนี้ได้เลย ค่ะมาดูด้านท้ายฝั่งคนนั่งกันบ้างนะคะภายในกว้างนั่งสบายมากเลยค่ะ มาดูฝั่งคนท้ายนั่งบ้างกันนะคะ ฝั่งคนท้ายนั่งกันนะคะก็จะกว้างนั่งสบายนะคะอันนี้ Honda Jazz นะคะเบาะนะคะสามารถพับราบลงมาได้เลยก็จะวางของได้เยอะอีกนะคะ แต่อันนี้คือภายในก็กว้างนั่งสบายค่ะ อันนี้ก็จะมีระบบกันเด็กเปิดประตูได้ด้วยนะคะมีนะคะ อันนี้นะคะมีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะทั้งสี่บานกระจกนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวทุกบานเลยนะคะไม่มีนะคะ กระจก มาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่า ค่ะมาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ นี่นะคะด้านท้ายกว้างนะคะใส่ของได้เยอะเลยแต่อันนี้ก็คือเบาะอะค่ะสามารถพับราบลงไปอีกได้เลยนะคะก็คือมันจะเก็บของได้เยอะขึ้นค่ะพี่ นี่ เก็บของได้เยอะขึ้นเลยก็คือ Honda Jazz มันดีตรงที่ว่าเบาะสามารถพับราบลงไปได้เลยนะ ทำให้เก็บของได้เยอะขึ้น สีเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ เป็นสีมาจากโรงงานเลยนะ ค่ะมาต่อที่คันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ เกียร์ออโต้ ปี สองพัน เจ็ด นะคะ คันนี้นะจะเป็นสีเดิม สีเดิมมาจากโรงงานทั้งคันเลยเหมือนกันนะคะ กระจังหน้าค่ะจะมีสัญลักษณ์ Toyota นะคะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟ Daylight นะคะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ อันนี้สีเดิมมาจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ อันนี้ราคาอยู่แค่เพียงราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ใครที่กำลังหารถราคาถูกๆนะคะ คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาจะพอจะพามาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในคือกว้างมาก มาเริ่มตรงที่นี้ก่อนนะคะ ก็กระจกนะคะ จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ ฝาครอบกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กเดิมนะคะ แม็กเดิมมาจากโรงงานแต่ยางนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทั้งสี่เส้นยางใหม่แกะกล่องแน่นอนนะคะ มาดูถัดไปนะคะ อันนี้นะคะ คิ้วนะคะ จะมีคิ้วกันสาดให้ทั้งสี่บานเลยนะคะ มีครบให้ทั้งสี่บานเลยนะคะ มาดูภายในกันบ้างค่ะ นี่นะคะ ภายในนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดขอบกับสีครีมนะคะ เบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ สีสีเข้ากับตัวรถมากเลยนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ พวงมาลัยอันนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจกนะคะ จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลย ภายในกว้างนั่งสบายค่ะ ค่ะมาตูต่อฝั่งคนนั่งท้ายกันบ้างนะคะ ฝั่งคนนั่งท้ายกันนะคะ ก็จะกว้างนั่งสบายนะคะ ค่ะมาดูด้านท้ายที่เก็บของกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะกว้างนะคะ อันนี้คนลงไปนอนได้สองคนเลยนะเนี่ย กว้างมากนะคะ ใส่ของได้เยอะเลย ไอ้เท่าซิง อย่างนี้นะ อื้อหือ มันตัวดิงงอน ค่ะมาต่อที่คันนี้กันนะคะ คันนี้นะจะเป็น Honda City นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะ อันนี้จะเป็นสีขาวสีเดิมมาจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มีสัญลักษณ์ Honda ไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟ Daylight นะคะ แม็กนะคะ จะเป็นแม็กเดิมมาจากโรงงานนะคะ แม็กเดิมมาจากโรงงานยางนะคะ ยางใหม่แกะกล่องทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาต่อที่ภายในกันบ้างนะคะ อ่าดูตรงนี้ก่อนกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ คิ้วนะจะมีคิ้วกันสาดนะคะ ให้ทั้งสี่บานเลยนะคะ กระจกนะคะ จะไม่มีรอยแตกรอยร้าวทั้งสี่บานเลยนะคะ ค่ะมาดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ เรียบหรูดูดีมาก ตัดขอบโครเมียมนะคะ อันนี้นะจะเป็น ตัวนี้นะจะเป็นปุ่ม push start นะคะ มีปุ่ม push start ให้ด้วยนะ จะเป็นตัวท็อปเลย เกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้ มีหน้าจอ touch screen ให้ด้วยนะคะ อันนี้นะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนั้นได้เลยนะคะ ภายในกว้างนั่งสบายค่ะ อันนี้นะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลรักษาง่ายค่ะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ มาดูต่อฝั่งคนนั่งหลังกันบ้างนะคะ นี่นะคะ คนนั่งหลังก็กว้างนั่งสบายมากเลยนะคะ ที่คันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันห้า นะคะ อันนี้จะเป็นสีดำสีเดิมมาจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ มาดูที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้า เขาเรียกว่ากระจังหน้ารังผึ้งนะคะ <laughs> ค่ะ มาดูที่ไฟหน้ากันนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟ daylight นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ มาดูที่แม็กกันบ้างนะคะ อันนี้นะจะเป็นแม็กไม้ยางใหม่ไปเลยนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แกะกล่องเลยนะคะ แม็กไม้ยางใหม่ จะมีไฟเลี้ยวที่ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สีดำสีเดียวกับตัวรถเลย มาดูที่ด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีครีมนะคะ จะเป็นสีดูดีมากเลยนะคะ อ่า พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ เกียร์ เกียร์ออโต้ แล้วก็เบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีครีม กระจกนะคะ มองข้างนะคะ จะ จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะ มาดูด้านท้ายคนนั่งบ้างนะคะ อันนี้นะคะ กว้างนั่งสบายเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังดูแลรักษาง่ายนะคะ อันนี้นะจะมีที่กันเด็กเปิดประตูด้วยนะคะ ค่ะ ไปต่อที่คันต่อไปกันเลยนะคะค่ะ มาต่อที่คันนี้นะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Honda City นะคะ เกียร์ออโต้เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัวปี สองพันสิบสาม ค่ะ คันนี้นะคะ จะเป็นสีเทา สีเดิมมาจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า daylight นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ แม็กนะคะ จะเป็นแม็กเดิมมาจากโรงงานนะคะ แต่ยางนะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทุกเส้นเลยนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย อันนี้นะจะมีสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะมีให้ตรงนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ ฝาครอบกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สีเทา คิ้วนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ จะมีให้ทั้งสี่บานเลยนะคะ กระจกนะคะ จะสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวทุกบานเลยนะคะ มาดูภายในกันบ้างนะคะ ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นคอนโซลสีดำตัดขอบกับสีเทาสีครีมนะคะ อันนี้นะเบาะจะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ แล้ว ภายในกว้างนั่งสบายไม่ อันนี้นะ กระจกมองข้างจะเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้านะคะ ปรับสามารถปรับตรงนี้ได้เลย ภายในกว้างมากค่ะ นั่งสบายค่ะ มาต่อที่คนนั่งหลังกันบ้างนะคะ อันนี้นะ กว้างมากเลยนะคะ นั่งสบายเลยนะคะ อันนี้จะมีที่วางแก้วให้เยอะเลยนะคะ ดูตรงนี้เลย นี่นะคะ ที่วางแก้วมีให้เยอะมากเลยนะคะ ภายในกว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้นะจะมีที่กันเด็กล็อก เด็กเปิดประตู มีให้ด้วยนะคะ สีจะเป็นสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ สีเดิมมาจากโรงงาน ค่ะ มาต่อที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Honda Jazz นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีดำสีเดิมมาจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ มาดูที่ไฟหน้ากันนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟ Daylight นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ แม็กนะคะจะเป็นแม็กใหม่เลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่เลย แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้ให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นฝาครอบสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ค่ะมาต่อที่คิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ อันนี้ก็จะมีให้ทั้งสี่บานเลยนะคะ กระจกนะคะก็สมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวทุกบานเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูภายในกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นคอนโซลสีดำตัดขอบสีเทาเมทัลลิกนะคะ อันนี้นะจะมีหน้าจอทัชสกรีนให้ด้วยนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำเข้ากับตัวรถเลยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นปุ่ม push start นะคะ สามารถกดตรงนี้แล้วเหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม push start สตาร์ทได้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถเพิ่มเสียง <laughs> สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ <laughs> ภายในกว้างนะคะ นั่งสบายมากๆเลยค่ะ ค่ะมาดูต่อคนนั่งหลังกันบ้างนะคะ คนนั่งหลังนะคะ ด้านท้ายก็กว้างนั่งสบายมากค่ะ อันนี้ Honda Jazz ก็คือเบาะถ้าลูกค้าไม่ได้มีคนนั่งหลังนะคะ ก็คือสามารถพับเบาะราบลงมาแล้วเก็บของได้เยอะขึ้นเลยนะคะ ภายในกว้างนั่งสบายมากเลย สีเดิมสีเดิมมาจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ ค่ะมาต่อที่คันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะจะเป็นสีเทาสีเดิมจากโรงงานทั้งคันนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ อันนี้นะกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟ daylight นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ อ่ามาต่อที่ล้อกันบ้างนะคะ ล้อนะคะ ก็จะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยนะคะ ทั้งสี่เส้นเราเปลี่ยนให้ใหม่เลย อันนี้คันนี้นะคะจะมีสเกิร์ตนะคะ ให้ทั้งรอบคันเลยนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ตรงนี้ด้วยนะคะ มาต่อที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาครอบจะเป็นฝาครอบสีเดียวกับตัวรถเลยนะ สีเทา คิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดมีให้ทั้งสี่บานเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็กระจก กระจกนะคะ จะสมบูรณ์ทุกบานเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวได้เลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว เดี๋ยวจะพามาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดขอบสีครีมนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะสีครีมเบาะหนังนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ แล้วก็กระจกนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้านะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ภายในกว้างค่ะ นั่งสบายนะคะ ค่ะมาต่อที่คนนั่งท้ายกันบ้างนะคะ ฝั่งคนนั่งท้ายนะคะ ก็ว่างนั่งสบายมากๆเลย เบาะจะเป็นเบาะครีม เบาะหนัง เบาะสีครีมนะคะ ใครมีลูกเล็กก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ดูแลรักษาง่าย กว้างนั่งสบายมากๆค่ะ ค่ะหากใครสนใจคันไหนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก สอง ห้า ห้า สี่ เก้า แปด นะคะเซลล L นะคะ จะประจำอยู่ที่สาขาตะคำเอนนะคะ แล้วมีอีกเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า สอง แปด ห้า แปด ห้า เซลลพลอยนะคะ จะประจำอยู่ที่สาขาท่าม่วงนะคะ อ่าแล้วมีเพจนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะ ดูรูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาที่เพจได้เลยนะคะ เพจจะมีสองเพจนะคะ เพจแรกก็จะเป็นเพจรถมือสองรถสวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์กาญจนบุรีนะคะ เป็นของสาขาตะคำเอนนะคะ แล้วก็เพจเต็นท์รถสมบัติคาร์เซ็นเตอร์สาขาท่าม่วงกาญจนบุรีนะคะ ลองเข้าไปทักสอบถามได้เลยนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ มีออกรถเดือนนี้นะคะ ช่วยลูกค้าผ่อนนาน สิบ เดือนเลยนะคะ หากคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลย ทางเรานะคะ มีบริการเช็คเครดิตให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ลูกค้าลองเข้ามาปรึกษาเราก่อนได้ค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าอาชีพพ่อค้าแม่ค้าทำไร่ทำนาออกได้หมดเลยนะคะ ลองเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะ